สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับ อีสานรถบรรทุกอีกเช่นเคยนะครับผม อีสานรถบรรทุกพามาชมปาล์มใต้อีกแล้วครับ วันนี้ ปาล์มใต้ทลายใหญ่ดีครับผม เป็น ครั้ง น่าจะเป็นครั้งที่6นะครับ กับปาล์มใต้นะครับผม ทลายใหญ่มากเลยครับผม ที่ท้ายนะครับ ที่ท้ายนับดูได้เลยครับผมที่ท้ายนับดูได้เลย1นะครับผม2 3นะครับผมที่ท้ายนะครับ3ทลายเต็มท้ายนะครับผม มานับด้านข้างกันครับ ด้านข้างจริงกันนะครับ1 2 3 4นะครับผมด้านข้างนี้4ทลายเต็มนะครับ น่าจะมาเป็นครั้งที่6นะครับผมกับปาล์มใต้นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับผม1นะครับ2 3 4ด้านนี้ก็4ละทลายเหมือนกันนะครับผม อยู่กับปาล์มใต้นะครับผมช่วงนี้ต้อง รถบรรทุกไม่ค่อยมีงานนะครับผมแล้วก็มา ตัดปาล์มก่อนนะครับช่วงนี้ไม่มีงานปุ๋ยขายไม่ได้นะครับเฒ่าแก่บอกว่าให้มา ช่วยดูปาล์มก่อน นะครับ กับรถไมตี้เอ็กนะครับผม คันเดิม นะครับ ปาล์มใต้ครับผมลายใหญ่3ลาย3ทลายเต็มท้ายนะครับผม3ทลายเต็มท้าย ใครอยากได้ปาล์มทลายใหญ่อย่างเงี้ยครับผมปาล์มดกอย่างเงี้ยครับผม คอมเมนต์ ไว้ ใต้คลิปได้เลยนะครับผม อาทิตย์ก่อนมีคนทักเฟซนะครับผมมาถามผมว่าปาล์มใต้ทลายใหญ่กว่านี้มีอีกไหมนะครับผม เราต้องรอกันต้องรอดูกันไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าตอนนี้มันติดหน้าแล้งเนาะ ถ้าติดหน้าแล้งมันจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่เห็น ทาง เฒ่าแก่เขาบอกว่าถ้าติดฝนนี้มันจะดีแล้วก็น้ำหนักก็จะเพิ่มนะครับผม น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับผม ก็ทลายก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมน้ำหนักก็จะได้ดีนะครับผมกับ ชาวสวนปาล์มนะครับผม ก็ลายขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม นะครับผม3ทลายเต็มท้ายก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมเนี่ยทำคลิปใหม่นะครับผม สวัสดีครับ